ครับผม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆนะครับน้องๆ สายเพาะธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมจะพามาชม หนอนอินโดนะครับที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ นะครับ ว่า มันจะออกมา ทรงประมาณไหนนะครับ การที่เพาะธรรมชาตินะครับ มันต้องมีหลายปัจจัยนะครับที่ จะเพาะได้นะครับ และมีเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เราต้องทำนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้า นะครับ ค่อยว่ากันนะครับว่าผมจะแนะนำเคล็ดลับยังไงนะครับผมการที่จะให้หนอนออกมา มีเขานะครับหรือว่า มีทรงนะครับครับผมวันนี้ มาให้ดูหนอนอินโดนะครับ ที่เป็นดักแด้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับผมว่า หนอนอินโดจะ ขนาดไหนนะครับทรงขนาดไหนแบบธรรมชาตินะครับผมมาเลยครับผม มาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับผม ตัวแรกเอา อันนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับอินโด ตอนขาตายนะครับน้ำหนักยี่สิบห้านะครับ ตัวผู้นะครับ เพิ่งออกนะครับวันที่สิบเดือนแปดหกหกนะครับผม ตัวนี้นี่ เขา จะชนโพงหน่อยนะครับ นี่นะครับอินโดนะครับ แต่ มันชนโพงนะครับผมเลยเอา สำลีนะครับ ยัดตรง ปากมันนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ น้ำหนักยี่สิบห้านะครับขาตาย ออกมาก็ มีทรงนะครับ ถือว่ายาวเลยนะครับผม สวยครับ เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปครับผม ตัวนี้น้ำหนักยี่สิบสี่นะครับ น้ำหนักยี่สิบสี่กรัม ออกวันที่เก้าเดือนแปดนะครับหกหกนะครับไล่เลี่ยกันนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสวยหน่อยนะครับเพราะว่าสมบูรณ์มากครับ นี่นะครับ หนอนอินโดนะครับ นี่ ยาวเลยนะครับผม พี่ๆน้องๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะเพาะแบบธรรมชาตินะครับ อยากจะ ให้ผมตอบอะไรนะครับ สามารถ คอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปได้เลยนะครับ นี่นะครับแบบธรรมชาติจริงๆครับหนอนพวกนี้ ต้องดูแลมันอย่างดีนะครับถึงจะออกมามีเขา ที่ยาวนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมให้ดูตัวเมียนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวชมห้องเพาะไปก่อนนะครับ นี่มาดู หนอนอินโดครับ ตัวเมียนะครับ นี่นะครับ ตัวก็โตนะครับผม สวยเลยทีเดียวครับ มีแบ่งนะครับมีแบ่งนะครับ แบ่งขายนะครับ เดี๋ยวรอให้มัน เป็นตัวก่อนนะครับ น่าจะมีแบ่งนะครับ นี่ สวยครับ เพราะแบบธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ คือทรายนะครับ ทรายที่ ผมเอามานะครับ แล้วก็ ใส่น้ำหน่อยนึงนะครับ พอ ผมก็จะให้เขาพักตัวอยู่ในทรายนะครับ เพราะทราย มันทำให้อุณหภูมิ คงที่นะครับ นี่นะครับ แต่ตัวเมียไม่เป็นไรนะครับ ครับผมก็วันนี้ก็ พามาชม นะครับหนอนอินโดเพาะแบบธรรมชาตินะครับ มันก็ถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับ รอติดตามนะครับผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ การที่จะให้หนอนนะครับ ลอกคราบออกมาเป็นดักแด้นะครับ ที่สมบูรณ์นะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เพื่อ จะ ได้ ผลสำเร็จนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับแค่อยากจะให้พี่ๆนะครับ น้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สายเพาะธรรมชาตินะครับ ที่จะ อยากเพาะแบบธรรมชาตินะครับ ก็สามารถเพาะได้นะครับ แต่เราต้องใส่ใจนะครับ ในการเพาะนะครับ การเพาะแบบธรรมชาติ ถ้าเราไม่ใส่ใจนะครับ มันก็สูญเปล่านะครับผม โอเคครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมขอบคุณครับ สายเพาะธรรมชาติครับผม สวัสดีครับ